สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ ArtistHistTheWorld ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ประวัติศาสตร์ศิลปินระดับโลกในมุมที่คุณไม่เคยรู้ วันนี้เราจะมาเปิดเผยเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ภายใต้ใบหน้าอันนิ่งสงบของรูปปั้นหินยักษ์โมอายบนเกาะอีสเตอร์ คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมรูปปั้นเหล่านี้ถึงได้มีสีหน้าอันเป็นเอกลักษณ์ และเปี่ยมไปด้วยปริศนา มันไม่ใช่แค่ก้อนหินธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความลึกลับ การเฝ้ารอคอย และเรื่องราวที่ถูกเก็บงำมานานนับพันปี และวันนี้เราจะพาคุณไปเชื่อมโยงความลึกลับนี้กับบุคคลสำคัญระดับโลก ที่ชีวิตและผลงานของพวกเขาเปรียบเสมือนโมอาย ที่ยืนตระหง่านท้าทายกาลเวลา แต่เบื้องหลังใบหน้าอันเป็นที่รู้จักนั้น กลับซ่อนเรื่องราวที่ซับซ้อน ความเจ็บปวด ความผิดหวัง และแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ ที่น้อยคนนักจะเคยได้รับรู้ เตรียมจากใบหน้าหินของโมอาย เรามาเจาะลึกที่ศิลปินผู้มีใบหน้าเปี่ยมด้วยอารมณ์อย่างวินเซนต์แวนโก คุณรู้จักเขาในฐานะจิตรกรผู้สร้างสรรค์ราตรีประดับดาวและทานตะวันอันโด่งดัง แต่คุณรู้ไหมว่าเบื้องหลังพู่กันอันจัดจ้านนั้น เขาต้องต่อสู้กับอะไรบ้าง ชีวิตของแวนโกเปรียบได้กับโมอายที่ยืนโดดเดี่ยวบนเกาะอันห่างไกล เขาถูกเข้าใจผิด ถูกปฏิเสธจากสังคมและแม้กระทั่งจากครอบครัว ความโดดเดี่ยวกัดกินจิตใจเขาจนถึงขีดสุด เขาพยายามจะเชื่อมโยงกับผู้คน แต่กลับพบแต่ความว่างเปล่า ความจริงที่ถูกเก็บงำคือ ความเจ็บปวดทางจิตใจที่เขาต้องเผชิญนั้นรุนแรงเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ เขาวาดภาพเพื่อระบายความรู้สึก เพื่อปลดปล่อยเสียงกรีดร้องอันเงียบงันที่อยู่ภายใน จินตนาการดูสิครับ จิตรกรอัจฉริยะที่โลกยกย่องในวันนี้ ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นคนบ้า เป็นคนล้มเหลว มันช่างเป็นเรื่องที่ย้อนแย้งเสียจริง แต่จากความมืดมิดนั้นเองที่ทำให้งานศิลปะของเขาสว่างไสวและเป็นอมตะ นี่คือบทเรียนอันล้ำค่าว่า บางครั้งจากความเจ็บปวดของแวนโกะเรามาสู่โลกของอัจฉริยะทางดนตรี ผู้ถูกกำหนดเส้นทางตั้งแต่เยาว์วัย โวล์ฟกัง อมาเดอุส โมซาร์ท ทารกมหัศจรรย์ผู้เริ่มแต่งเพลงตั้งแต่อายุ 5 ขวบ ชีวิตของโมซาร์ทเปรียบได้กับโมอายที่ถูกแกะสลักอย่างประณีต และถูกวางไว้ในตำแหน่งที่กำหนดไว้แล้ว กรงโปงมังคบ ความจริงที่ถูกเก็บงำคือ เบื้องหลังโน้ตดนตรีอันไพเราะ และซับซ้อนนั้น เขาคือเครื่องจักรผลิตผลงานชิ้นเอก ที่ต้องเดินทางแสดงไปทั่วยุโรป ตั้งแต่อายุยังน้อย ลองนึกภาพเด็กน้อยคนหนึ่งที่ต้องแต่งเพลงซิมโฟนีอันยิ่งใหญ่ในขณะที่เพื่อนๆกำลังวิ่งเล่น ดูสิครับ มันช่างเป็นเรื่องที่ตลกร้าย ที่อัจฉริยะระดับโลกผู้นี้กลับต้องดิ้นรนเรื่องการเงินตลอดชีวิต และเสียชีวิตลงอย่างยากจน จากเสียงดนตรีอันไพเราะ เรามาสู่เสียงหัวเราะอันเป็นอมตะของชาลีแชปลิน ชายผู้สร้างตัวละคร คนพเนจรที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง และเสียงหัวเราะในยุคที่โลกกำลังมืดมิด แต่คุณรู้ไหมครับว่า เบื้องหลังรอยยิ้มและท่าทางตลกขับขันนั้น แชปลินซ่อนความเจ็บปวดอะไรไว้ ชีวิตของแชปลินเหมือนกับโมอายที่สวมหน้ากากแห่งความสุข ใบหน้าของคนพเนจรนั้นไม่เคยเปลี่ยน แต่เบื้องหลังความตลกนั้น เต็มไปด้วยการวิพากษ์วิจารณ์สังคมอย่างเจ็บแสบ ความจริงที่ถูกเก็บงำคือ แชปลินเติบโตมาในความยากจนข้นแค้นในลอนดอน เขาเห็นความทุกข์ยากของผู้คนรอบตัวมาตั้งแต่เด็ก ประสบการณ์เหล่านี้หล่อหลอมให้เขาสร้างสรรค์ตัวละครที่สะท้อนถึงชนชั้นแรงงาน ผู้ถูกกดขี่ได้อย่างลึกซึ้ง มันช่างเป็นเรื่องน่าขัน ที่ชายผู้ทำให้คนทั้งโลกหัวเราะได้ กลับต้องเผชิญกับความเศร้าโศกและความยากลำบากในชีวิตส่วนตัวอยู่บ่อยครั้ง นี่คือบทเรียนว่าความตลกที่แท้จริง จากความตลกขับขัน เรามาสู่ความเข้มแข็งอันน่าทึ่งของฟรีดากาโล จิตรกรหญิงชาวเม็กซิกัน ผู้มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่กลับสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่เปี่ยมด้วยพลังและเอกลักษณ์ คุณรู้จักเธอจากภาพวาดตัวเองอันโดดเด่น แต่คุณรู้ไหมว่าร่างกายของเธอต้องต่อสู้กับอะไรบ้าง ชีวิตของฟรีดาเปรียบได้กับโมอายที่ยืนหยัดท้าทายพายุ เธอต้องเผชิญกับอุบัติเหตุร้ายแรงตั้งแต่อายุยังน้อยทำให้เธอต้องทนทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวดทางกายตลอดชีวิต ความจริงที่ถูกเก็บงำคือ ความเจ็บปวดทางกายและใจที่เธอต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดนับครั้งไม่ถ้วน ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน หรือการสูญเสียลูก เธอนำความเจ็บปวดเหล่านั้นมาถ่ายทอดลงบนผืนผ้าใบอย่างตรงไปตรงมาและไม่เกรงกลัว มันช่างเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจ ที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะสามารถเปลี่ยนความทุกข์ทรมาน ให้กลายเป็นงานศิลปะที่สวยงามและทรงพลังได้ถึงเพียงนี้ นี่คือบทเรียนว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การไม่รู้สึกเจ็บปวด แต่อยู่ที่การลุกขึ้นยืนหยัดและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ จากความแข็งแกร่งของฟรีดา เรามาสู่บัลลังก์ของราชาแห่งร็อกแอนด์โรล เอลวิส เพรสลีย์ ชายผู้เปลี่ยนโฉมหน้าวงการดนตรีและวัฒนธรรมป๊อปไปตลอดกาล คุณรู้จักเขาในฐานะคิงผู้มีพลังเสียงและท่าเต้นอันเป็นเอกลักษณ์ แต่คุณรู้ไหมว่า เบื้องหลังความยิ่งใหญ่นั้น เขาต้องแลกมาด้วยอะไร ชีวิตของเอลวิสเปรียบได้กับโมอายที่ยืนโดดเดี่ยวบนยอดเขาแห่งชื่อเสียง เขาถูกยกย่องบูชา ถูกรายล้อมด้วยผู้คนนับล้าน แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างที่สุด ความจริงที่ถูกเก็บงำคือ ความโด่งดังระดับโลกได้พรากความเป็นส่วนตัวและชีวิตปกติของเขาไป เขาถูกควบคุม ถูกกดดัน และต้องต่อสู้กับการเสพติดยาเสพติดอย่างหนักเพื่อรับมือกับความเครียดและแรงกดดันมหาศาล มันช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่ชายผู้มีทุกสิ่งทุกอย่างที่คนทั่วไปใฝ่ฝัน กลับต้องจบชีวิตลงอย่างโดดเดี่ยวและโศกเศร้า นี่คือบทเรียนว่าชื่อเสียงและเงินทองไม่สามารถซื้อความสุขที่แท้จริงได้ และบางครั้งการเป็นราชาก็มาพร้อมกับราคาที่ จากเสียงเพลงของราชาเรามาสู่ความคิดอันไร้ขีดจำกัดของเลโอนาร์โด ดาวินชี อัจฉริยะผู้รอบรู้แห่งยุคเรเนซองส์ ผู้เป็นทั้งจิตรกร ประติมากร สถาปนิก นักดนตรี นักวิทยาศาสตร์ประดิษฐ์และอีกมากมาย คุณรู้จักเขาจากโมนาลิซาและอาหารค่ำมื้อสุดท้าย แต่คุณรู้ไหมว่าเบื้องหลังความอัจฉริยะนั้น เขามีความลับอะไรซ่อนอยู่ ชีวิตของดาวินชีเหมือนอ่อนกับโมอายที่มีรอยยิ้มปริศนา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่ไม่สิ้นสุด แต่หลายสิ่งหลายอย่างกลับถูกทิ้งไว้กลางคัน ความจริงที่ถูกเก็บงำคือดาวินชีเป็นคนที่มีความคิดก้าวล้ำเกินยุคสมัย เขามักจะเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ มากมาย แต่ก็ทิ้งมันไว้กลางคันบ่อยครั้ง เพราะความคิดของเขามักจะนำหน้าไปสู่สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ ลองนั้นพิภาพดูสิครับ อัจฉริยะผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลก กลับมีผลงานที่ไม่เสร็จสมบูรณ์ มากกว่าผลงานที่เสร็จสม จากความคิดอันไร้ขีดจำกัด เรามาสู่เสียงร้องอันทรงพลังของเฟรดดี้ เมอร์คิวรี ฟรอนต์แมนแห่งวงควีน ผู้สร้างตำนานบทเพลงร็อกที่ก้องโลก คุณรู้จักเขาในฐานะราชินีแห่งเวที ผู้มีพลังเสียงและลีลาการแสดงอันเป็นเอกลักษณ์ แต่คุณรู้ไหม ว่าเบื้องหลังความยิ่งใหญ่นั้น เขามีความลับอะไรซ่อนอยู่ ชีวิตของเฟรดดี้เปรียบได้กับโมอายที่สามารถร้องเพลงได้ บนเวที เขาคือเทพเจ้าผู้ไร้เทียมทาน แต่เบื้องหลังแสงสีและเสียงปรบมือ เขาคือมนุษย์ธรรมดาที่มีความเปราะบาง ความจริงที่ถูกเก็บงำคือ เฟรดดี้เป็นคนขี้อายและเก็บตัวในชีวิตส่วนตัว เขาต้องต่อสู้กับเรื่องอัตลักษณ์ ความสัมพันธ์ และที่สำคัญคือโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตเขาไปในที่สุด มันช่างเป็นเรื่องที่ย้อนแย้ง ที่ชายผู้มีพลังเสียงและบุคลิกที่ยิ่งใหญ่บนเวที กลับเป็นคนที่เก็บนำความรู้สึก และเรื่องส่วนตัวไว้ไม่ชิด นี่คือบทเรียนว่าความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การแสดงออกภายนอกเสมอไป แต่บางครั้งมันก็อยู่ที่ความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับความจริงภายใน และจากตำนานร็อกเรามาสู่ปริศนาแห่งยุคสมัยใหม่ แบงซี ศิลปินกราฟฟิตี้ผู้ลึกลับที่ผลงานของเขาสั่นสะเทือนวงการศิลปะและสังคม คุณรู้จักเขาจากงานศิลปะเสียดสีสังคมที่ปรากฏขึ้นตามที่ต่างๆ ทั่วโลก แต่คุณรู้ไหมว่าเบื้องหลังนามแฝงและผ้าคลุมหน้านั้น เขามีความลับอะไรซ่อนอยู่ ชีวิตของแบงซีเหมือนกับโมอายที่ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นผู้สร้างสรรค์ เขาเลือกที่จะไม่เปิดเผยตัวตน เพื่อให้ผลงานของเขาพูดแทนตัวเขาเอง ความจริงที่ถูกเก็บงำคือ การรักษาความลับและตัวตนที่ไม่เปิดเผยนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายในยุคที่ทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมด เขาต้องใช้ชีวิตอยู่ภายใต้เงา ต้องหลบซ่อน และต้องวางแผนทุกอย่างอย่างรอบคอบ เพื่อไม่ให้ตัวตนถูกเปิดเผย มันช่างเป็นเรื่องที่น่าขันที่ศิลปินผู้โด่งดังระดับโลก กลับเลือกที่จะไม่มีชื่อเสียงส่วนตัว และใช้ความไม่เปิดเผยตัวตนเป็นเครื่องมือในการวิพากษ์วิจารณ์สังคม นี่คือบทเรียนว่าบางครั้งการเป็นนิรนามก็เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และการปล่อย และนั่นคือเรื่องราวเบื้องหลังใบหน้าอันนิ่งสงบของโมอาย ที่เรานำมาเชื่อมโยงกับชีวิตของเหล่าตำนานระดับโลก คุณเห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าไม่ว่าจะเป็นวินเซนต์แวนโก โมซาร์ท ชาลีแชปลิน ฟรีดาคาโล เอลวิส เพรสลีย์ เลโอนาร์โด ดาวินชี เฟรดดี้ เมอร์คิวรี หรือแม้แต่แบงซี ทุกคนล้วนมีโมอายในแบบฉบับของตัวเองที่ยืนตระหง่านบอกเรื่อง ข่าวความสำเร็จ ความล้มเหลว ความเจ็บปวด และแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ เรื่องราวเหล่านี้สอนให้เราเห็นว่า เบื้องหลังความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ มักจะมีความพยายาม ความอดทน และการเติบโตส่วนบุคคลที่ซ่อนอยู่เสมอ ชีวิตของพวกเขาไม่ใช่แค่เรื่องราวในตำราเรียน แต่คือบทเรียนอันล้ำค่าที่บอกเราว่า การยอมรับในเส้นทางของตัวเอง การเรียนรู้จากความผิด พลาดและการไม่หยุดที่จะสร้างสรรค์ คือกุญแจสำคัญสู่การเป็นโมอาย ที่ยืนหยัดท้าทายกาลเวลาในแบบฉบับของคุณเอง ขอให้ทุกท่านนำเรื่องราวเหล่านี้ไปเป็นแรงบันดาลใจในการต่อไปแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ